สวัสดีค่ะพบกับแม่ดากกอกนะคะ
เออใช้เครื่องนิสสันเอ็นวีนะช่วงล่างทั้งหมดเลย แต่
สูง
ดูมาดู
ทำรูปทรงประกอบเนี่ย
น้อยขับรถหรูค่ะ
รูปทรงประกอบเนี่ย
อืม
เอ่อพี่เขาก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อ
เออ
ว่าจะเรียกมันเป็นรถอะไร
อืม
เอาเป็นสามล้อฮาร์เลย์แล้วกัน
อืม
เออ ประมาณว่าสามล้อฮาร์เลย์ประมาณนั้น
อ่ะ
ถังตรงนี้เป็นถังน้ำมัน
ใช่ไหมเขาบอกใช่ไหม
อืมใช่
โหถังน้ำมัน
อ๋อนี่เป็นถังน้ำมันนะครับ
ใช่
ลองขับดูสิคะ
โอ้ค่ะไม่เป็นค่ะ กลัว กลัวปุ๊ดไปนู่นเลยค่ะ
เดี๋ยวทะลุฝั่งนู้นเลยเนาะโหเท่มากเลย
เออ เดี๋ยวถ่ายรูปไปด้วยนะ
อืม
นี่เท่เลย
นี่ท่านถ่ายจากท้ายแล้วเห็นเห็นพ่อปู่อ่ะสวยมาก
อืม
ตอนนี้เด็ก
เลิกเลิก
เตอร์นะคะ
เล่นอยู่แต่เจ๊จะขับไปเล่น
แอดน้อยขับเลยค่ะ
คุณวิชัยครับทำมาจากก็
เอาละครับ ตอนนี้ถึงคิวผมแล้วครับผม
คือจริง ๆ อ่ะ
บิว
พี่เขาทำมาอยากจะเอามาให้ลุงขับ แต่พอดีลุงไม่อยู่
ไม่ได้เดี๋ยวเอเจเอาเองครับ
อ่ะให้เจลองเลยเร็วๆ
โอ้ ถ้าลุงขับก็คงจะเท่
เออ ถ้าลุงขับมัน
แอดเจขับก็เท่ไม่แพ้ลุงเหมือนกันค่ะ
ลุงสู้ผมไม่ได้หรอกถ้าเรื่องความเท่
เออดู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 
มียาง
นี่
ไม่ร้อนว่ะ
อืมเท่ไม่เบาเลยนะเนี่ย ดูเหมือนนะค่ะอะลองติดเครื่อง
เฮ้ย มองหน้ามองกล้องหน่อย
นี่เลย
โอ้โคตรเท่
แอดเจเลยแอดเจ
นี่มันต้องเท่แบบนี้เนี่ยถ่ายอะมันต้องเท่อย่างนี้ โอ้โห
โอ้โห
อยู่ทำรถกับคอหักนะ
โอ้โห เวลาจะเลี้ยวทีเนาะ
ฮะ โอ้โห โอ้โหท่านไม่ถ่ายมุมเท่ๆให้แบบนี้มั้งวะ
คนออกแบบเขา
ดูได้ไหม
ฉลาดมากครับ
ตุนเลย
เพราะว่าโช้คเนี่ยเขาทำด้านหน้าแบบนี้ครับ
เอาได้นะ
เฮ้ยหันมามองท้ายหน่อย
โช้คที่เราได้เห็นด้านหน้าเรารู้จักการสปริงอัพเหมือนแมคโครนะ
เขาเป็นเจ้าของอู่รถค่ะ
อัน อัน
เขาก็เลยทำได้
ยืน ขับเบื้องเดียวโบกมือ
เออยืนขับยืนขับโบกมือ
อ่ะ
ยืนขับโบกมือด้วย
ด้วยโอ้ตาสุดยอดเลย
โอ้ยอดยอดเลยคุณวิชัยถ้าผมขับคันนี้ผมใส่
ป้าหรือลุงก็ได้ถือกล้องให้ไอ้น้อยแป๊บนึงไอ้น้อยมาซ้อนนี่ดิ
ได้
เออซ่อนซ่อนซ่อน
เอ อ
มาลุง
ซ่อนแล้วก็ bye bye เพราะ
ยืนขับโบกมือ
ถือให้หน่อย
ถ้าอยู่ข้างหน้าก็ยืนแล้วก็ bye bye เพราะ
นะ เดี๋ยว
นี่ครับล้อครับล้อ
เออโกดีโกดีโกดีคือสวยดีครับ
ล้อ
ใครใครใครมือกล้องครับเทพ
นี่เลย
ไม่เทพหรอกนะ แต่
เออพอได้แล้ว
ช่วย
นี่ขยับมาทางนี้จักหน่อยไทยสอดขยับมาทางนี้มันจะเห็นชัด เออ
เอ๊
โอ
ง่วงหน้ามาทางนี้เนี่ยเอ
ะชัดไหม้คะ
อเออคักแล้วเขอตาเขอตา
ชัดนะ
แหม
ครับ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 
สวยนะ
สวยค่ะสวย
วูบเข้าวูบออกบ้างนะ
อือหื
ดูด้วยเอาเต็มๆนะ
อ
นี่นะ
อืม
นู่นเจ้าของว่ะนะ
สวย
เจ้าของว่ะ
โอ้ยอ่ะ
นี่ครับ
โอเคนะคะ
อ่าโอเค
สำหรับคลิปนี้
ไปดูเจ้าของตัวจริงค่ะ ไปหาลุงพลแล้วนะคะ
ขอบคุณคุณตุ๊กตานะคะ สาวสุพรรณชาแนลใช่ไหม
มีขั้นเดียวในประเทศไทยเองครับแสดงว่าขั้นเดียวของประเทศเลยขั้นแรกของประเทศ
ลอตเตอรี่ก็มี
ลุงไม่อยู่แล้วป้า
ลุงไม่อยู่บ่คะ
อ่าตอนนี้เขาถ่ายรูปได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะได้ ได้ค่ะ
ไม่สาระทำไมมาดู ใช่ เออเนี่ยเห็นไหมนี่ต้องต้องแบบแบบแม่นี่
อ๋อนี่เข้ามาหาลุงแต่ลุงไม่
เราสนุกในสิ่งที่เราทำเพราะว่า
เออมา
อยู่
ทุกวันนี้ชีวิต
เซอร์ไพรส์ลุง
นะคะ
ไม่มียืนยาวขนาดไหน
มาเซอร์ไพรส์ลุงไงลุงไม่เห็น
ช่วงที่เรามีลมหายใจเราก็ทำสิ่งที่เรามีความสุข
อย่าเขามาป่วนกันนะเด้อพี่น้องผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องเข้ามานะครับเด้อพี่น้องเนาะออกไปโลดออกไปโลดครับพี่น้องอย่าเข้ามาซ่องคอยครับเด้อ
แอดชิดจองกระเป๋าให้แม่อุ้มด้วย
เออ
เอาแบบไหนครับแม่อุ้มนะครับ หรือเอาแบบที่แม่สวยเขาถืออยู่ใช่ไหมครับ
ครับเชิญครับผมเชิญเข้ามาครับ
ค่ะตัวนี้มีที่นี่ที่เดียวนะคะ
เข้ามาเลยครับเข้ามาด้านในเลย
แต่ว่าราคานี่ต้องรอถามป้านะครับ
สามารถ ค่ะ ราคาไม่แพงค่ะ
โอ้มีกระเป๋ามานำเสนอด้วยค่ะ
ราคาไม่แพงค่ะ
สวยสีนี่
ตัวนี้เป็นดีไซน์ใหม่
มักสีจังสิล่ะ
กระเป๋าตังค์
ดูดูกับป้าแตนเลยนะคะ เพราะว่าป้าสวยให้ลิขสิทธิ์ป้าแตนแล้วป้าสวยไม่ขาย
นี่นี่ยี่สิบเอ็ดเออสามสิบ
ให้
ครับผม
เอ็ด
ป้าแตนขายเท่านั้น
เอาขออันนี้คือที่ร้านป้าสวยก็ไม่มี
ค่ะ
ไม่ไม่มีไม่มีมีที่นี่ค่ะ
ใช่ไหมครับอ๋อ ก็คือให้ลิขสิทธิ์ให้ป้าแตน
ให้ให้
ใช่
ไปเลย
ลิขสิทธิ์ป้าแล้วนะครับเนาะ
ทำยากมากทำยากมาก
อืมที่แม่
การันตีราคาไม่แพงค่ะ
ไปซื้ออยู่ร้านก็ไม่มีเลยใช่ไหม
ที่แม่สวยถืออ๋อ ที่แม่
ไม่มีค่ะเอามาหมด
ไม่มีนะครับอยู่ร้านป้าแตน
ที่แม่สวยถือ
เออครับผมครับผม
อันนี้
ใบละเท่าไหร่คะ
แม่อุ้มเขาจองไว้ตัวหนึ่งนะครับผมแม่อุ้ม
ถามป้าแตนค่ะเพราะ
ถามป้าแตน
นะครับผม
ว่าให้ป้าแตนแล้ว
อ๋อ ถามป้าแตนเนาะคะ
ราคาราคาต้องรอที่ป้าแตนนะครับป้าแตนจะเป็นคนกำหนดราคานะครับผม
ค่ะต้องรอป้าแตนอย่างเดียวนะคะ
อ่ะเพราะว่ามันเยอะมาก
นี
อุ้ยสวยอ่ะ
หลายห่ลายสีเนาะเออหลายสีนะเออ
เฮ้ยอย่างนี้สวยอย่างนี้สวย
สวยมากค่ะ สวยสวย
เอาอาซิดเออเอาไปให้เออ
มีที่นี่ที่เดียว
มีแต่กระเป๋า
คุณแม่
ค่ะมีที่นี่ที่เดียว
ทั้งนั้นนะมีที่นี่ที่เดียวนะคะ
แม่อุ้มเอาสีนี้เปล่า
อยู่ที่บ้านป้าแตน
มีที่นี่ที่เดียว
เอาสีนี้เปล่าแม่
นะคะ
นะคะ ถ้าอยากได้อะไรสั่งกับป้าแตนเลย
เอาไปเออ
แน่
เอ้
เอ
ย
โอ้สวยทุกลายเลยนะคะ
อ ค่ะสวยค่ะ สวยสวยสวยมาก
เอาเอาจะเอาแต่เบาๆ
อีกสาม
เจ้าระวังเจ้าโดนนะ
เอา
สวยมาก เห็นไหมคะ
สวย
ตัวนี้ทำด้วยดักแด้นะคะ
สวยสวยทุกลายค่ะสวยทุกลาย
ดักแด้ย้อมคลาม ดักแด้ย้อมคลามมันจะเหมือนไหมนะคะ
อ๋อดักดักได้ยมครับ
มีขายที่ป้าแตน
มีกระเป๋าแบบนี้นะครับอยู่ที่ร้านไม่มีนะ
ค่ะ ดักแด้
ชิด
ครับ
ย้อมคลาม
น้องเมย์บอ
ต้องมาทางเจ้าของ
ค่ะ
กรอติดรหัส
ร้านให้เป็น
ค่ะ
แป๊บวัฒนาอ๋อ
ซื้อที่ร้านนี้มีเด้อ
มีขายที่นี่ค่ะ ที่ร้านไทยนิยมไม่มีค่ะ
ซื้อที่ร้านไม่มีเนาะมีที่มีที่นี่ที่เดียว
ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวรอติดรหัสนะครับพี่จาเมเดนะครับ
ที่เดียวค่ะ
อันนี้คือแม่สวยเขาโชว์สินค้าที่มาส่งป้าแตนเฉยๆนะครับ
อยากได้สั่งป้าแตนเลย
ค่ะ
ยังไม่ขายนะครับ
นะคะ
ยังไม่ได้ขายคือ
ต้องรอติดรหัสแล้วก็ติดราคาก่อน
ค่ะ ติดต่อ
มา
นะครับ
กับป้าแตน
ส่งให้ป้า
ป้ามา
นะคะ
แตน
ติดรหัสติดราคาก่อนเด้อ
ค่ะ
ครับผม
ใครสั่งก็ยังไม่ได้นะครับ
อยาก
ตอนนี้นะครับ
ใครสั่งก็ยังไม่ได้นะครับผม
ค่ะเป็นหมวกเป็นกระเป๋า
เดี๋ยวชิดจะขโมยเอาเองนะ
รอป้าแตนมาเลยนะคะ
มีที่นี่ที่เดียว
ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะค
นะครับมีที่นี่ที่เดียว
ค
ะ
นะครับ
ค่
รับผมอย่าลืม
ขอให้
ะ
นะครับ เอาเอาเอาแม่สวยแม่สวยฝากช่องเร็ว เอาฝากช่องเนี่ย
อ่า
ไลฟ์สด
ช่องป้าสวยนะป้าสวยก็อยากไลฟ์สดได้เหมือนกันแต่ยังไม่มีคนติดตามนะคะ
ไล่ทางลาดยาง
มีคนติดตามเท่าไหร่แล้ว
ไทยนิยมคามสวยไม่สวย มีคนติดตามตอนนี้สามร้อย
อ้าววันนี้ถ้าครบพันแม่สวยจะจะรำไหมครับ
อ้าว
ก่อนกลับ
ลำ
หนักเออเอาเอาเอา
รำนะครับผม เอานะครับ ถ้าครบหนึ่งพันตอนนี้ช่องกัปตันเท่าไหร่
ใช่
อ่าพันห้าครับ
พันห้าช่องชิดเก้าร้อยนะครับ ไปกดไลค์อ่ากด subscribe ให้แม่สวยด้วยนะครับ
ไอ้ผู้ชาย
ไทย
ยังให้รู้
ลำ
นิยมคามสวยนะครับก่อนกลับเดี๋ยวให้
วันละหมื่นก็ดันมาแล้วนะครับ
ใช่ไหมใช่ค่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวจะให้แม่แม่สวยลำนะครับ
วันละหมื่นผู้ติดตามก็เคยดันมาแล้ว
ก่อนกลับนะครับอ้าว
ค่ะถ้ามีคนติดตามพันเลยต้องลำใช่ไหมคะ
เออผู้ใด
ใช่ครับต้องลำ
รับรับ
ต้องมีคนพาลำนะคะ
นะครับอันนี้คือพ่อปู่ให้นะครับพ่อปู่ปาริจิตให้นะครับผม
อ๋อค่ะใช่ เพราะว่าป้าสวยไปซื้อลอตเตอรี่มาห้าใบ
นะครับใคร ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่สวยด้วยนะครับผม
ถ้าสมมุติว่าถูกลอตเตอรี่
อ่า
จะเอาเงินมาบริจาคที่นี่หนึ่งล้านบาท
ไทยนิยมคามสวยใช่ไหมครับที่
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ชื่อช่องอ่า
ใช่ใช่นิยม
ไทยนิยมคามสวย
เข้าไปกดติดตามด่วนครับทุกท่าน
ไทย ด่วนนะครับก่อนที่แม่สวยจะกลับนะครับให้แม่สวยลำก่อนนะครับเดี๋ยวแม่จำลองพาลำครับ
อ่าด่วนเลยด่วนเลยเอา ดันครับดันดันครับ
เอาแม่จะลอง
ผม
ไม่จำลองจะพาลำนะ
พาลำนะคะ
อ่าโอเคครับผม
ครับเนาะ เออ
ย่างไก่เลยพาเรา
ครับไทยนิยมคามสวยนะครับผม
ค่ะไทยนิยมความสวยแม่สวยสกลนครค่ะ
ใช่ใช่
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ไทยนิยมคามสวยกดไลค์.